สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Chonlada Sujinno ค่ะ วันนี้จะมาเล่าความเป็นมาและสถานที่สำคัญของอำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐมกันค่ะ
อดีตนครอันยิ่งใหญ่ มีที่มาอันแสนยาวไกล ไม่ต่ำกว่า 2,500 ปี พระปฐมเจดีย์ชื่อเดิมคือ พระธมเจดีย์ หรือพระประธมเจดีย์ มีความหมายว่าเจดีย์ที่ยิ่งใหญ่ ต่อมาพระปฐมเจดีย์ได้มีการบูรณะขึ้นใหม่ โดยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 จนเป็นองค์ปัจจุบันที่เราเห็นกันค่ะ นครปฐมเป็นศูนย์กลางการค้าอันมั่งคั่ง เป็นเมืองที่มีเจดีย์สูงเด่นเป็นสง่า ปัจจุบันมีชื่อว่า พระประถมเจดีย์ เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดนครปฐม นอกจากนี้ยังมีองค์พระเจดีย์ใหญ่อีกแห่ง นั่นคือ เจดีย์พระประโทน ที่เคยตั้งอยู่ใจกลางเมืองนครปฐมโบราณ ปัจจุบันมีรูปทรงปางที่เกิดจากการบูรณะ แต่ก็ไร้บันทึกเช่นกัน พระราชวังสนามจันทร์ เป็นพระราชวังที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นบริเวณที่คาดว่าเป็นพระราชวังเก่าของกษัตริย์สมัยโบราณ ที่เรียกว่าเนินปราสาท เพื่อเป็นสถานที่ประทับครั้งมานมัสการพระปฐมเจดีย์ และเมื่อบ้านเมืองถึงยามวิกฤต พระราชวังใช้เวลาก่อสร้างนานถึง 4 ปี โดยมีหลวงพิทักษ์มานพ น้อยสินปี ซึ่งต่อมาได้รับโปรดเกล้าเลื่อนยศเป็น พระยาวิสุกรมศิลปสิทธิ์ น้อยสินปี เป็นแม่งาน และสร้างเสร็จเมื่อพ.ศ. 2450 เมื่อสร้างเสร็จแล้วจึงได้พระราชทานนามว่า พระราชวังสนามจันทร์ องค์พระปฐมเจดีย์เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดนครปฐม ที่ตั้งอยู่บนถนนเทศา ตำบลพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม มีเนื้อที่โดยประมาณ 260,900 ไร่